ไปหาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง
200ครับ
โอ้ทุเรียน
โลละครับ อันนี้ชะนี 140
นั้นเป็นยา
อันนี้ผักอีหยังครับ
ผักเขียงจ้า
ผักเฉียง
มันเป็นยาเดี๋ยวเอาไปกินลองเบิ่งมันแซ่บเด้
โอ้กินกับป่นกับแจ่วได้บ่
นั่นน่ะมันกินกับป่นกับแจ่วน่ะกินดิบเลยน่ะไม่ได้เฮ็ดหยัง
ก็เป็นยาพร้อมมันบ่
จ้า กินใบมันยอดมันน่ะนะ กับป่นกับแจ่วน่ะ
โอ้กินกับป่นกับแจ่ว
แจ่วบองกับป่นเฮานี่ ซุปหน่อไม้นี่แห้งกินกับแซ่บ
เบิ่งปลาขาวใหญ่ครับ บ่แม่นปลาขาว ว่ามันปลาขาวบ่แม่นแต่ปลาหยังปลา
จันครับ
ปลาต้นจัน
ไข่ครับจันไข่
อันนี้แก้มแดงป่ะ
เนื้อมันจะออกเขียวเสวย
ปลาหยัง
บึกหวายโอ้บึกเพาะ
โอนได้ปะ
บึกเพาะ
จ้าบึกเพาะ
โอนโอน โอนได้หน่อยเด็
ปลาบึกเพาะ
บึกเพาะที่บึก
มันมีหลายแบบนะครับ
บึกหวายน่ะมันไอ้น่ะมันขายไอ้นั่นขายบึกหวายอันนี้บึกเพาะบ่ข้าว มันก็บ่หลายคือจังบึกกันบึกหวายน่ะ
เอ้ย
แม่
โอ้หัวมัน
นี่ยังนี่
เจียวลูก
หัวมันไหนมาหัวมันแก่เลยมันก็บ่นั่น
50 บาท ธนาออมสินจ้ะ
ออมสินแล้วจ้า
โอ้ไก่บ้าน ปลาบู เป็น โอ้หอมปลาแดกห่วย
แม่หิวเข่าเนาะ แต่เก่าคนหอมปลาร้ามันหิวเข่าเด้ ไอ้แม่พังหลงป้าไปเก็บเห็ดจังไรโอ้ยสิกินผักอีตูกับเจ้าแกงอยู่เถียงหน้าเนาะ
มันก็เป็นตาหิวแล้วมันหอมเนาะ
ปลาร้าบ้านเขาเนาะเอามาแต่ปากคาดบึงกัน ปลาเอื้อยเฮ็ด
ได้ถือกินกันน้ำลายไหลแล้ว
จ้า
ปลาแดกบอง บักตาล
ยังจ้าตามจ้า
ทุเรียน150 บาท ต่อหน่วย ต่อหน่วยให้ต่อโลหน่อย นี่แหละครับ ตลาดทุ่งศรีเมือง เปิด
ซื้อข้าวปุ้นเฮ็ดน้ำยา
หยุดวันจันทร์ หยุดวันจันทร์หยุดวันพฤหัส เปิดฮอด4 โมงเช้าครับพี่น้อง ตลาดทุ่งศรีเมืองอุดรธานีครับ
มาเดียวกับพ่อตา